สวัสดีครับเพื่อนๆที่มีหัวใจรักการทำเกษตรทุกคนนะฮะวันนี้ผม มาทำคลิปสั้นๆจะเปลี่ยนต้นพันธุ์จากสายพันธุ์แกลงสามนะฮะซึ่งปลูกไว้ปีกว่าโดนวัวเข้ามาทำลายจนระบบรากของเขาหักนะฮะแล้วก็มีต้นที่วางแผนไว้เป็นต้นตออยู่สองสามต้นนะฮะ เพื่อต้องการระบบรากเพราะว่าแถวบ้านผมลมลมแรงนะฮะก็วันนี้ตัดสินใจว่าจะต้องเปลี่ยนต้นพันธุ์จากสายพันธุ์แกลงสามที่ยอดหักไปแล้วนะฮะซื้อสายพันธุ์ใหม่มาเป็นสายพันธุ์มาเลนะฮะสายพันธุ์ ioi นะฮะสั่งซื้อมาหลายวันแล้วนะฮะแล้วก็วันนี้ได้ฤกษ์ที่จะต้องเปลี่ยนต้นใหม่นะฮะก็ทำคลิปเก็บไว้ว่าวันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเปลี่ยนต้นพันธุ์นะฮะก็ อนาคตจะ เอาต้น ที่ใช้เป็นระบบรากมา ทาบ ต้นเพื่อให้ได้การยึดเกาะที่ดีการหากินที่เก่งนะฮะลำต้นแข็งแรงก็อนาคตจะเป็นไปยังไงก็วันนี้ ขอทำคลิปเก็บไว้ก่อน ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการนำต้นพันธุ์ ioi มา ปลูกทดแทนต้นแกลงสามที่โดนวัวในพื้นที่นะฮะเข้ามา ทำให้ยอดหักนะฮะแล้วก็ระบบราก ฝอยชุดนี้หายไปนะครับก็เป็น สิ่งที่เราต้องคำนวณใหม่ว่าเราจะ ให้เขาแตกรากใหม่หรือว่าปลูกต้นใหม่ผมก็เลยคำนวณว่าปลูกต้นใหม่ดีกว่านะฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะหา ไม้มาค้ำยันนะฮะหัน หันหน้าใบหลังใบตัวนี้ไปด้านทิศตะวันออกเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาเป็นทิศตะวันตกนะครับก็ ช่วงนี้ก็ต้องให้น้ำบ่อยๆทุกวันนะฮะ แล้วก็ถ้าช่วงไหนฝนตกก็ไม่ต้องให้ แต่ว่าอย่าลืมเอาไม้มาค้ำยันช่วงแรกนะครับเพราะว่าระบบรากเขายังไม่แข็งแรงเพราะว่ามีฝนตกแล้วก็มีลมพัดด้วยก็วันนี้ทำคลิปสั้นๆเรื่องของการเปลี่ยนต้นใหม่นะฮะไม่ต้องรอ ให้ต้นตอต้นเดิมแตกรากมานะฮะเพราะเป็นการเสียเวลาแล้วก็ หากเพื่อนๆท่านไหนเข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมให้กับช่อง ipom Family ด้วยนะครับ ทางช่อง ipom Family ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ